The Bounty Hunter จับแฟนสาวสุดจี๊ดมาเข้าปิ้ง เมื่อผัวเก่าตัวแสบต้องทำภารกิจ ลากคอเมียเก่าสุดสวยของตัวเองเข้าตาราง ทั้งๆที่เมื่อก่อนพวกเขาเป็นอดีตคู่รักสุดหวานชื่น แต่ตอนนี้กลับกลายมาเป็นคู่กัด ที่เจอหน้ากันทีไร ต้องตุ๊บตับกันตลอด เปิดเรื่องมาที่ไมโล อดีตตำรวจหนุ่มที่วิ่งไล่ตามจับคนร้ายหนีหมายศาลจนจับได้ในที่สุด แต่ก็ถูกตำรวจจับได้อยู่ดี เพราะเขาเดินทำลายวันชาติอเมริกาที่กำลังจัดอยู่ และขณะเดียวกัน นักข่าวสาวสวยหุ่นเสียก็มาถึงที่ทำงาน ก็ได้เจอกับหมายเรียกตัวเธอไปขึ้นศาลที่แปะหราเอาไว้ พร้อมกับสจวตชายหนุ่มเพื่อร่วมงานที่นิโคเคยไปเล่นจ้ำจี้ด้วยมาตามติดเธอไม่ห่างแต่เธอก็ไม่พยายามสนใจและไปทำภารกิจลับของเธอ นั่นก็คือการโทรไปหาหน่วยข่าวกรองของเธอ เกี่ยวกับคดีที่นิโคกำลังตามสืบอยู่ ทางด้านไมโลก็ได้บ๊อบบี้เพื่อนรักและอดีตเพื่อนร่วมงานมาประกันตัวเขาออกมา หลังจากแยกจากบ๊อบบี้ ไมโลก็ไปทวงค่าหัว ที่จับตัวคนร้ายหนีหมายศาลส่งให้ตำรวจกับซิดหัวหน้างานของเขาที่เป็นคนมอบหมายงานให้ ในตอนที่ไมโลกำลังตกงานอยู่ จากนั้นซิดก็ได้ให้งานกับไมโลอีกงานหนึ่ง ซึ่งพอไมโลรู้ว่าเขาต้องไปลากตัวใครมาเข้าคุก ก็ทำให้เขาดีใจจนแทบบ้า เพราะคนคนนั้นก็คือนิโคเมียเก่าของเขานั่นเอง ส่วนนิโคที่กำลังจะเข้าไปเจรจากับศาลก็เลือกที่จะแวบออกมา เพราะสายข่าวของเขาดันโทรมานัดด่วน เพราะที่จะให้ข้อมูลที่เขารู้มาเกี่ยวกับคดีให้กับเธอ เมื่อนิโคไปถึงที่นัดหมายมันก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะสายข่าวของนิโคถูกชายคนหนึ่งอุ้มขึ้นรถสีดำไปแล้ว ด้านไมโลก็กลับไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อที่บ้าน เตรียมอุปกรณ์มากมายเพื่อไปจับเมียตัวเอง แล้วก็บุกไปหาเมียเก่าที่บ้าน เพราะเห็นว่าไม่มีใครอยู่บ้าน เขาก็เลยปีนกำแพงบ้านของเธอเข้าไป แล้วก็ทำให้บ้านของเธอเละเทะทำตัวสกปรกสบายใจเฉิบแต่แทนที่ไมโลจะได้เจอกับนิโคอย่างที่ใจหวัง แต่เขาดันเจอกับสจวตกิ๊กเก่าของนิโคที่แอบตามเธอมาถึงที่บ้าน ไมโลเลยได้โอกาสซักถามถึงความสัมพันธ์ของสจวตกับนิโค พอได้รู้ว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันแบบไหน ไมโลก็ถึงกับหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง แล้วสจวตก็บอกกับไมโลว่านิโคเองก็เคยพูดถึงเขาอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เธอจะบ่นให้ฟังว่าไมโลเป็นคนทุเรศ ก็ทำให้ไมโลถึงกับหุบยิ้มทันทีทันใด แล้วก็กดเบอร์โทรล่าสุดของนิโคเพื่อฟังว่าเธอโทรไปหาใครล่าสุด ก็ได้ความว่านิโคโทรไปหาแม่ของตัวเอง ไมโลเลยแวะไปถามเบาะแสของนิโคกับแม่ของเธอ ทางด้านนิโคเมื่อไม่เจอสายข่าวของตัวเองตามที่นัดเอาไว้ เธอเลยไปหาเขาที่บ้าน เพื่อหาเบาะแสการหายตัวไปของเขา แต่กลับไม่เจอใครทั้งนั้น นิโคก็เลยโทรไปบอกบ๊อบบี้ถึงการหายตัวไปของสายข่าวของเธอ เพราะมันมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเท่าไหร่ ก็ทำให้บ๊อบบี้เริ่มสงสัยว่านิโคกำลังสืบเรื่องอะไรอยู่กันแน่ จากนั้นเธอก็ไปที่สนามม้าเพราะความเชื่อบางอย่างของเธอ แล้วมันก็ดันบังเอิญได้ไปเจอกับไมโลที่มาดักรอเจอเธอ เพื่อที่จะรวบตัวเธอไปเข้าคุก เพราะการที่ไมโลรู้ว่านิโคอยู่ที่สนามม้าได้ยังไง ก็เพราะอดีตแม่ยายของเขาเป็นคนบอกให้ ในตอนที่ไมโลกำลังจะรวบตัวเมียเก่าของตัวเองไปส่งตำรวจ แต่เขาก็ยังใจดีมากพอที่จะปล่อยให้นิโคได้วิ่งหนีไปก่อน แต่ไม่ว่านิโคจะหนีไปกี่ครั้ง ไมโลก็ไล่จับตัวเธอทันอยู่ดี จากนั้นเขาก็จับเมียตัวเองยัดไว้ในกระโปรงหลังของรถแล้วก็ขับออกไปเพื่อที่จะเอาตัวไปส่งสถานีตำรวจทางด้านสายข่าวของนิโคก็ถูกเค้นอย่างหนักหน่วงว่าเขาเป็นสายข่าวให้กับใครด้วยความที่เขากลัวตายก็เลยยอมบอกออกไปว่าตัวเองเป็นสายข่าวให้กับนิโคพอเออพ่อค้ายาบ้าที่เป็นคนสั่งให้ลูกน้องไปลักพาตัวสายข่าวของนิโคมาได้รู้เข้าก็ทำให้เขาเลือกที่จะออกไปตามล่าหาตัวเธอเพื่อจะฆ่าปิดปากในทันทีไมโลที่ขับรถไปได้สักพักเขาก็ต้องรีบจอดเพราะมีควันไฟมาจากด้านหลังกระโปรงรถพอจอดรถได้ก็เจอว่านิโคจุดพลุไฟเพื่อรมควันเขาพอนิโคได้จังหวะก็ได้วิ่งหนีออกไปแต่ก็ถูกไมโลรวบตัวกลับมาได้อยู่ดีโดยไม่รู้ตัวเลยว่าทางด้านเจ้าหนี้ของไมโลเองก็ได้ส่งลูกน้องสองคนของตัวเองให้ออกตามหาตัวไมโลเพื่อที่จะได้เอาเงินจากไมโลมาชดใช้หนี้ที่เขาเคยติดเธอเอาไว้โดยลูกน้องทั้งคู่ตามหาตัวไมโลได้จากลักษณะรถของเขาและคราวนี้ไมโลเอานิโคเข้ามานั่งในรถดีๆแต่ก็ล็อกกุญแจมือเธอไว้กันเธอหนีไปอีกนิโคที่จนมุมก็พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วก็ชวนไมโลไปคาสิโนเพื่อเล่นพนันเธอยอมลงทุนให้เขาถ้าหากเขาเล่นแล้วได้เงิน ห้าพัน ที่มันเท่ากับเงินค่าจ้างที่เขาจะได้จากการที่ส่งตัวเธอเข้าตารางก็ถือว่าหายกันซึ่งไมโลก็ยอมตกลงทั้งคู่ก็ลงเล่นพนันกันด้วยเงินที่มีอยู่ของนิโคแต่พวกเขาก็โดนกินเรียบเสียเงินไปหมดไมโลเลยเอาตัวนิโคไปขังไว้ในห้องแล้วก็ล็อกกุญแจมือเธอไว้กับหัวเตียงจากนั้นก็เอาไปดื่มย้อมใจโดยเงินทั้งหมดที่ไมโลเอาไปใช้อย่างสบายใจเฉิบก็คือเงินของนิโคกระทั่งในตอนเช้านิโคก็วางแผนที่จะหลบหนีทำทีเป็นขอเข้าห้องน้ำแต่เธอก็แอบฉกที่ช็อตไฟฟ้าของไมโลออกมาในตอนที่เขาเผลอและเมื่อไมโลเริ่มสงสัยว่านิโคอยู่ในห้องน้ำนานเกินไปแล้วพอพังประตูเข้ามาเธอเลยอาศัยจังหวะนี้ช็อตไฟฟ้าไปที่คอของเขาจนสลบไปแล้วเธอก็หนีออกจากห้องมาซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เอิร์ลตามหาตัวเธอจนเจอแล้วก็ไล่ล่าตัวเธอซึ่งนิโคก็ได้ขโมยสามล้อจากเด็กปั่นสามล้อคนหนึ่งมาเพื่อที่จะปั่นหนีไปจากไมโลแต่สุดท้ายเธอก็ไม่เคยหนีเขาได้พ้นเลยสักครั้งไมโลแกล้งนิโคแล้วทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันอีกครั้งจนไมโลพูดไปถึงเรื่องเก่าๆสมัยที่เราทั้งคู่ยังรักกันจนนิโคถึงกับร้องไห้ออกมาเขาก็เลยรู้สึกผิดที่ดันไปพูดเรื่องสมัยนั้นจนเธอร้องไห้แต่นิโคก็บอกว่าเธอไม่ได้รู้สึกผิดเพราะเรื่องนั้นแล้วมันก็ทำให้ไมโลได้เห็นป้ายโฆษณาถึงสถานที่ฮันนีมูนก็ทำให้ไมโลเข้าใจว่านิโคอาจจะเห็นป้ายนั้นแล้วนึกถึงอดีตอันหอมหวานของเราสองคนก่อนที่จะเลิกกันแล้วก็รีบขับรถพาเธอหวังจะไปส่งเธอที่สถานีตำรวจแล้วเราจะได้ต่างคนต่างแยกย้ายกันไประหว่างนั้นเอิร์ลก็ขับรถตามล่าทั้งคู่ก็เริ่มขับมาใกล้มากขึ้นนิโคที่รู้สึกว่ามันเริ่มผิดปกติเลยพยายามเตือนไมโลแต่เขาก็ไม่เชื่อในตอนที่เอิร์ลกำลังจะเปิดฉากยิงนิโคก็เห็นเข้าพอดีทำให้ช่วยไมโลไว้ได้ทันก่อนที่จะเป็นอะไรไปไมโลและนิโคถูกขับรถไล่บี้แต่ไมโลก็ล่อรถของเอิร์ลจนมันพลิกคว่ำแล้วก็กำลังจะเข้าไปจัดการแต่คนร้ายก็ดันหนีไปได้ส่วนนิโคที่ถูกล็อกกุญแจไว้กับประตูรถก็ถึงกับลงทุนถอดประตูรถของไมโลออกแล้วตามมาทั้งคู่เลยช่วยกันหาเบาะแสของเขาจนได้รู้ว่าชายคนนั้นไปตีกอล์ฟที่คลับหนึ่งไมโลเลยซักไซ้เมียเก่าของตัวเองว่าเธอไปมีส่วนพัวพันกับเรื่องอะไรทำไมถึงโดนไล่ล่าแบบนี้เธอก็เลยบอกไปว่าเธอกำลังสืบคดีการฆ่าตัวตายของตำรวจนายหนึ่งอยู่เพราะเขาอาจจะมีส่วนเอี่ยวกับคดีค้ายาแต่ถูกฆ่าปิดปากซะก่อนแต่ด้วยความที่ต่างคนต่างอยากรู้ว่ามันอาจจะมีเรื่องไม่ชอบมาพากลทั้งคู่เลยตัดสินใจที่จะไปสืบหาต้นตอของเรื่องนี้จนได้ไปรู้จักแคดดี้ในสนามกอล์ฟที่ดูเหมือนจะรู้จักกับเอิร์ลแต่เขาก็ดันวิ่งหนีนิโคและไมโลเลยไล่ล่าแคดดี้คนนั้นไปแล้วก็จับแคดดี้หนุ่มน้อยคนนั้นกดหนามเพื่อเค้นความจริงจนได้รู้ว่าเอิร์ลมีส่วนพัวพันกับการค้ายาที่รู้จักกับคนใหญ่คนโต และเขาก็มีร้านสักอยู่ที่ย่านหนึ่งและในตอนนั้นเองบ๊อบบี้ก็ได้โทรมาเตือนนิโคลและไมโลห้ามให้ขับรถไปบนท้องถนนไมโลเลยตัดสินใจที่จะไปพักที่บ้านหลังที่พวกเขาทั้งคู่เคยมาฮันนีมูนกันที่นี่เพื่อรอเวลาและในตอนนั้นเองพอได้กลับมาสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่แสนโรแมนติกมันก็ทำให้อดีตผัวเมียที่เคยหวานหยดย้อยได้กลับมารู้สึกถึงช่วงเวลานั้นอีกครั้งทั้งคู่เลยต่างขอโทษกันและกันที่มันเป็นเพราะความงี่เง่าของพวกเขาเลยทำให้ความสัมพันธ์และคำว่าครอบครัวของเรามันต้องพังลงแบบนี้คืนนั้นทั้งนิโคลและไมโลต่างก็รู้สึกต้องการกันและกันอีกครั้งแต่พวกเขาก็ยังไม่แน่ใจในความรู้สึกนั้นของตัวเองกันมากพอเลยโทรไปปรึกษาคนสนิทซึ่งแม่ของนิโคลก็บอกให้ลูกสาวเปิดใจและกลับไปลุยกับไมโลอีกครั้งเพราะเธอนั้นค่อนข้างถูกชะตากับลูกเขยคนนี้ส่วนทางไมโลเองก็ได้รับคำปรึกษามาจากเพื่อนร่วมงานของตัวเองจนเขากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาแต่เขาก็พูดออกไปว่าไม่ว่ายังไงเขาก็จะพาตัวเธอไปส่งตำรวจอยู่ดีซึ่งนิโคลที่เตรียมพร้อมแล้วดันมาได้ยินพอดีเธอเลยโมโหมาและอารมณ์สีชมพูของทั้งคู่ก็ดับวูบลงในทันทีนิโคลบึ้งตึงและไม่สานต่อเจตนารมณ์ที่มันพุ่งสูงปรี๊ดของไมโลในจังหวะที่นิโคลรอจนไมโลหลับเธอก็จับเข้าใส่กุญแจมือกับหัวเตียงแล้วหนีออกมาเธอขโมยรถของไมโลหนีมาหาเบาะแสเกี่ยวกับเอิร์ลที่ร้านสักของเขาตามที่แคดดี้หนุ่มคนนั้นบอกจนได้เจอกับสายข่าวของตัวเองที่ถูกจับตัวขังเอาไว้เธอเลยช่วยเขาแล้วหนีออกมาด้วยกันแล้วสายข่าวก็ได้เล่าให้นิโคลได้ฟังออกมาทั้งหมดถึงเรื่องราวที่เขารู้แต่ในตอนที่ทั้งคู่กำลังจะหนีไปสองลูกน้องของเจ้าหนี้โหดที่ตามหารถของไมโลจนเจอก็มานั่งรออยู่บนรถของเขาแล้วพวกเขาไล่ล่าสายข่าวของนิโคลไปแล้วก็จับตัวนิโคลเอาไว้เป็นตัวประกันและสั่งให้เธอโทรไปบอกไมโลให้หาเงินทั้งหมดที่ไมโลติดหนี้เอาไว้มาไถ่ตัวนิโคลออกไปไม่อย่างนั้นเธอก็จะถูกฆ่าทิ้งซึ่งไมโลก็ฉลาดมากพอที่จะออกอุบายวางแผนซ้อนแผนและชิงตัวนิโคลออกมาแล้วนิโคลก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เธอได้รู้จากสายข่าวของตัวเองให้ไมโลได้ฟังและเธอก็คิดว่าบ๊อบบี้อาจมีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ซึ่งไมโลก็ไม่เชื่อว่าเพื่อนจะมีส่วนร่วมแน่ๆไมโลเลยโทรไปถามหาตัวบ๊อบบี้กับนายตำรวจคนหนึ่งที่เคยร่วมงานกับไมโลซึ่งก็พบว่าบ๊อบบี้ไปที่แห่งนั้นจริงๆมันคือสถานที่เอาไว้สำหรับเก็บหลักฐานถ้าหากว่ามีตำรวจเข้ามาตรวจสอบมันสามารถถูกยักยอกเอาออกไปได้อย่างง่ายดายนิโคลและไมโลเลยเข้าไปตามหาบ๊อบบี้เพื่อเค้นความจริงและในตอนนั้นเองเอิร์ลก็บุกเข้ามาในห้องเก็บหลักฐานพร้อมกับปืนและถุงที่ข้างในมียาเสพติดก็ยิงปืนใส่บ๊อบบี้จนล้มลงแล้วก็พยายามหลบหนีทางด้านไมโลและนิโคลที่ได้ยินเสียงปืนก็รีบเข้ามาพอได้เห็นว่าบ๊อบบี้นอนเจ็บอยู่ก็เลยเข้าไปช่วยแล้วก็ได้ความว่าความจริงแล้วบ๊อบบี้เองก็สงสัยการตายของคนเฝ้าห้องเก็บหลักฐานคนนั้นเหมือนกันเขาเลยตามดูพฤติกรรมของเอิร์ลมาได้สักพักหนึ่งแล้วเพราะบ๊อบบี้คิดว่ามันอาจจะเป็นการจัดฉากฆ่าตัวตายพอไมโลได้รู้อย่างนั้นก็ฝากนิโคลให้คอยดูแลบ๊อบบี้ส่วนเขาก็จะตามไปจับเอิร์ลแต่นิโคลก็ไม่ฟังเธอเลยตามไปในตอนที่ไมโลกำลังพลาดท่าให้กับเอิร์ลนิโคลก็ใช้ของกลางแกล้งบอกว่าเป็นปืนจะยิงขู่เอิร์ลแต่เอิร์ลก็ไม่ฟังและก็ยิงสวนไปไมโลเลยได้จังหวะนี้จัดการกับเอิร์ลที่บังอาจมายิงปืนใส่เมียของเขาจากนั้นเอิร์ลก็ถูกจับและหลังจากเรื่องวุ่นวายได้จบลงระหว่างทางนิโคลก็เข้าใจว่าไมโลคงขับรถพาเธอไปส่งที่บ้านเพราะเธอจะได้กลับไปเขียนข่าวเพื่อทำผลงานแต่ความจริงแล้วไมโลพาตัวนิโคล มาส่งสถานีตำรวจต่างหากเพราะมันคือหน้าที่ของเขาตั้งแต่แรกก็ทำให้นิโคลบ่นที่ไมโลทำแบบนี้กับเธอทั้งๆที่เราทั้งคู่กลับมาคืนดีกันแล้วและหลังจากที่ไมโลออกจากสถานีตำรวจไปด้วยความรู้สึกผิดนิดๆที่ทำกับเมียตัวเองแบบนั้นเขาก็ได้เจอกับอดีตเพื่อนร่วมงานที่เป็นตำรวจปากดีไมโลก็เลยต่อยปากเขาจนคว่ำลงทางด้านนิโคลเองก็ได้ใช้โทรศัพท์ของสถานีตำรวจโทรไปรายงานข่าวที่ตัวเธอได้รู้ข้อมูลมาจนงานของเธอเองก็สำเร็จและในตอนที่เธอกำลังถูกคุมตัวเข้าห้องขังก็ได้เห็นว่าไมโลเองก็ถูกพาตัวเข้ามาขังเช่นเดียวกันเธอเลยถามออกไปด้วยความสงสัยไมโลก็เลยบอกกับเธอว่าเขาอยากจะใช้เวลาอยู่กับเธอพร้อมทั้งบอกสุขสันต์วันครบรอบแต่งงานแล้วทั้งคู่ก็จูบกันอย่างดูดดื่มผ่านลูกกรงในห้องขังและหนังก็จบลง